สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลลางสาลี่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาดูโฉนดครุฑแดง 12 ไร่ 1 งาน 77 ตารางวานะครับเป็นที่นาครับ ขายอยู่ที่ 2,300,000 บาทครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะบอกเส้นทางที่จะมาแปลงนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันเป็นถนนคอนกรีตที่มาจากหมู่บ้าน ของหมู่บ้านลางสาลี่นะครับเนี่ยตรงหน้าผมเนี่ยครับมันจะผ่านทุ่งนานะครับที่เนี่ยเป็นทุ่งนาทำนาปีเป็นข้าวหอมมะลินะครับส่วนใหญ่นะครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับทางซ้ายมือเนี่ยเป็นดงอ้อยส่วนขวามือเนี่ยจะเป็น พื้นที่การทำนาของหมู่บ้านนี้ครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะบอกเส้นทางที่จะมานะครับว่าห่างจากกรุงเทพนะครับห่างจากกรุงเทพสายใต้ใหม่เนี่ย117 กิโลนะครับกาญจนบุรีก็มาจากเส้นนี้นะครับประมาณ30 กิโลด่านมะขามเตี้ยนะครับก็ห่างจากแปลงนี้ประมาณ20 กิโลนะครับ ทางนี้นะมันจะเข้าหมู่บ้านที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยเข้าหมู่บ้านลำขุนไทยห่างจากเซเว่นตรงนั้นน่ะเป็นความเจริญเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆเลยนะครับห่างจากเซเว่นลำขุนไทยวัดเอ่ยโรงเรียนเอ่ยนะครับห่างจากแปลงที่ดินแปลงนาเนี่ยครับประมาณ3 กิโลนะครับผมเนี่ย ผมจะให้ดูแปลงนาทางขวามือนะครับขวามือของถนนคอนกรีตเราเริ่มจากตรงนี้ครับแปลงนาเราเริ่มจากตรงนี้นะ ก็ยิงไปที่ต้นพุ่มไม้นู่นนะครับข้างหน้านู่นน่ะที่มีควายอยู่ตรง ขอบสระตรงนั้นมันเป็นสระนะครับนู่นน่ะตรงเข้าไปเนี่ยครับ ด้านนี้นะมันจะยาวอยู่ประมาณ178นะครับ และส่วนทางด้านนี้นะครับวิ่งตามถนนไปเนี่ยนะครับที่คดๆไปเนี่ยเลยสามแยกตรงนี้จะเป็นสามแยกวิ่งทางซ้ายไปเนี่ยครับตามถนนคอนกรีตไปเนี่ยครับยาวตามถนนเนี่ย150นะครับไปตัดตรงดงอ้อยเป็นทิวอ้อยตรงนู้นนะตัดลึกเข้าไปข้างในนู่นนะครับ ข้างในนู่นนะครับประมาณ216ตัดอยู่ข้างหลังนะครับประมาณ65ครับข้างหน้าแปลงนี้นะหน้ามันจะออกบานๆกว้างๆนะครับท้ายมันจะแคบนะครับไอ้ทางที่เราเห็นเนี่ยยาวไปเรื่อยๆเนี่ยมันสามารถไป เขาเรียกอะไรนะไปอำเภอท่ามะกาไปตำบลหนองตะยาของท่าม่วงและก็ไปจังหวัดราชบุรีได้ครับเนี่ยไปถนนเพชรเกษมก็ได้ครับส่วนทางขวามือที่แยกไปเนี่ยมันจะไปเข้าหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ แปลงนี้นะครับที่เห็นต่อหน้าผมเนี่ยนะครับ ไฟฟ้าไม่มีประปาไม่มีนะครับผม มันเป็นแปลงที่นาครับอยู่ท้ายหมู่บ้านของลำขุนไทยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับส่วนขวามือนะครับเอเรียใกล้ๆเนี่ยก็จะเป็นดงอ้อยเนี่ย ทิวเขาก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยเห็นหมดเลยครับแปลงที่เราจะทำกันขายก็อยู่ตรงนี้นะครับเป็นที่นาไอ้ส่วนที่ติดถนนที่เห็นรกๆเนี่ยเขาทำมันอยู่ประมาณ 2-3 ไร่อะครับมันก็เลยรกส่วนด้านหลังที่เห็นตรงนู้นน่ะมันจะเป็นแปลงนาหมดเลยนะครับในที่ผืน12 ไร่ 1 งาน 77 ตารางวานะครับผม นี่เลยนะครับถ้าเรามองไกลๆเราก็จะเห็นทิวเขาหมดแหละนะครับตรงนี้บ้านคนออกห่างไกลความเจริญหน่อยนะครับ เนี่ยเพราะมันเป็นที่นาครับซะส่วนใหญ่นะครับโอเคไปเดี๋ยวผมตัดไปอยู่ตรงนู้นเลยทิวอ้อยนะครับไปเริ่มกันตรงนู้นนะครับ ไปครับมาต่อกันตอนนี้ผมมายืนอยู่ทางฝั่งขวาของที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ มีรถมาด้วยนะครับ นี่ครับนี่นะแปลงที่เราจะทำการขายอยู่หน้าเราเนี่ยครับตามถนนคอนกรีตตรงนู้นเป็นสามแยกนะครับผมก็เดินมาเนี่ยนะครับมาเปิดตรงเนี้ย ปึ๊บมาตรงเนี้ยจุดทางขวาที่สิ้นสุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับให้ดูทางคอนกรีตเนี่ยไปหนองตะยาไปอำเภอธรรมกาไปราชบุรีได้ครับเห็นไกลๆนู่นนะครับไอ้ที่ขาวๆนะครับเห็นไหม มันเป็นฟาร์มไก่ครับเป็นฟาร์มปิดนะครับกลิ่นไม่มีตรงนี้ครับเขาประชาคมแล้วครับเขาถึงให้สร้างได้นะครับข้างๆแปลงเราอ่ะจะเป็นดงอ้อยอย่างนี้นะครับส่วนหลักหมุดทางขวามือก็จะเริ่มตรงไม้ปักเนี่ยครับ มันก็จะยิงปาดเข้าไป ข้างๆรถเนี่ยครับยิงปาดตรงแนวเข้าไปเนี่ยครับมันจะหุบเข้าไปเรื่อยครับเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะบานหน้าตามถนนไปเนี่ย150กว่านะครับ150กว่าเมตรโอเคไปเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูข้างในอ๋อผมลืมบอกทิศไปนะครับ ทิศนะครับหันหน้าเข้าที่ดินเนี่ยมันจะเป็นทิศตะวันออกนะครับติด ถนนคอนกรีตเนี่ยเป็นทิศตะวันตกซ้ายมือนู่นนะครับจะเป็นทิศเหนือขวามือก็จะเป็นทิศใต้นะครับผมโอเคไป เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างในนะครับไอ้ที่รกๆตรงเนี้ยนะครับ ที่รกๆข้างทางเนี่ยเขาทำมันอยู่ประมาณ 2-3 ไร่นะครับ ส่วนทางตรงนี้มันเป็นทางของเรานะครับ ที่เราบุกเบิกเพื่อที่จะเอาเข้ามาพักนอนพักทำนาหรือมาที่บ่อปลาเขาเรียกอะไรสระน้ำหรือว่าบ่อนี่แหละ ในพื้นที่แปลงนี้นะครับมันมีบ่ออยู่หนึ่งลูก นะครับเดี๋ยวผมพาเข้ามาดู เขามีกระต๊อบเขาเรียกอะไรนะกระท่อมหรือกระต๊อบนะครับ ท้ายนานะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เนี่ยครับเนี่ยเขาก็ใจทำนะ แล้วก็มีต้นไม้รอบๆสระแบบนี้ครับ นี่เลย ของเราก็จะเฉียดไปเนี่ยครับเฉียดรถไปเนี่ยเฉียดต้นไม้นู่น นะครับเฉียดต้นไม้ด้านซ้ายมือนะครับขอบสระไปเนี่ยครับ มันจะเฉลียงเข้าหุบไปเรื่อยครับ นี่ ในพื้นที่เราก็จะมีสระหนึ่งลูกนะครับเนี่ยหรือเขาเรียกว่าบ่อก็ได้ปลาเยอะนะครับผม โดดโดดเยอะแยะเลย ยุบยิบเลยครับเขาเลี้ยงไว้อะครับ ในสระเนี่ยนะเขารอน้ำฝนเพื่อเติมเต็มนะครับยุบมันยุบแน่อยู่แล้วครับ น้ำนะครับ มาตรงนี้ครับ ต้นไม้มันก็จะรอบสระแบบนี้ครับ ร่มเย็นดีเหมือนกันนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะครับ มันเป็นผืนนาที่อยู่ ในแปลงนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆอีกทีหนึ่ง แอเรียที่ติดกับแปลงนาผืนนี้นะครับ นู่นที่ได้ยินเสียงตัดอ้อยนู่นนะครับ นู่นตรงนี้เป็นดงอ้อยนะครับรถกำลังตัดเลยนะครับเมื่อกี้ผมเดินมาทางนี้ นะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็เดินวกตามต้นไม้มาเนี่ยครับนั่นๆรอบสระมาเนี่ยครับอ่ะ ของเราก็จะมาตรงนี้นะครับ มาเริ่มจากตรงนี้ จากคันนาเนี่ยยิงยาวเข้าไปนะครับไปเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูนะครับ แปลงนี้ครับตั้งอยู่ที่ตำบลลางสาลี่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม12 ไร่ 1 งาน 77 ตารางวาขายยกแปลงอยู่ที่ 2,300,000 บาทนะครับ เนี่ยเลยครับผม มันก็ 200,000 ต้นๆนิดๆนะครับเฉลี่ยต่อไร่นะครับโฉนดครุฑแดงครับแปลงนี้นะครับผม ด้านหลังเนี่ยเขาทำนาซะส่วนใหญ่เนี่ยครับเป็นท้ายหมู่บ้านอนุก็เห็นเขานะครับนั่นๆเห็นเขาแปลงนี้นะรู้สึกว่าจะมองเห็นเขารอบทิศเลยนะครับ นะครับบรรยากาศก็ใช้ได้ครับบ้านๆ เป็นทุ่งนานะครับ เขาทำนาปีครับเป็นข้าวหอมมะลินะครับเขารอน้ำฝนแปลงนี้ครับ ส่วนใหญ่จะรอน้ำฝนครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู หมุด ด้านท้ายแปลงขวามือนะครับผม เนี่ยว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยครับ ใกล้ถึงแล้ว มันยาวก็ประมาณสัก216นะครับด้านขวาเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูรูป ที่ดินครับอันเนี้ยเรามาถึงท้ายแปลงแล้วครับเนี่ย หลักหมุดจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะยิงอย่างเงี้ยครับ ยิงไปถึงต้นไม้พุ่มไม้นู่นนะครับเฉียดรถออกไปที่ดงอ้อยนะครับ ถ้าเราหันหน้าก็ที่มันอยู่ขวามือนะครับผม แล้วส่วนหลักหมุดนี้ มันก็จะยิงขึ้นไปบนขอบสระนู่นหน่อยนึงนะครับ นู่นนะครับที่เห็นนิดๆเนี่ยบนขอบสระนู่นนะครับแล้วก็ยิงยาวออกไปที่ถนนนะครับ นู่นนะประมาณนี้ครับแปลงนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ในฟิล์มกล้องเนี่ยครับ เนี่ยครับผมสรุปงานอีกทีแล้วกัน นะครับ แปลงนี้อยู่ที่ ตำบลลางสาลี่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม โฉนดครุฑแดง12 ไร่ 1 งาน 77 ตารางวาขายยกแปลงเป็นที่นานะครับ 2,300,000 บาทนะครับผม สนใจก็ติดต่อผมมานะครับเอกที่ดินออนไลน์หรือว่าเพจผมก็ ขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับ เบอร์โทรผมก็ 0614782939 ID ไลน์ผมก็ 0614782939 เช่นเดียวกันนะครับ ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับ ผมก็จบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ